สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด ในทุกๆ episode นะครับจะหาเรื่องราวน่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ว่าเรื่องของการทำธุรกิจ การเป็นผู้ประกอบการนะครับการตลาด การพัฒนาตัวเองนะครับหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากฟังเรื่องไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือหลังไมค์ก็ได้นะครับทางทาง Facebook Page ของผมนั่นเองนะครับ episode นี้นะครับมาคุยกันเรื่องของการที่คนรีวิวนะครับคือการที่คนจะรีวิวสินค้าสักอย่างเนี่ยนะครับมันคงเป็นโจทย์ที่เจ้าของธุรกิจทุกคนอยากได้เนอะนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้ารีวิวสินค้า และก็เป็นในแง่ดีด้วยเนี่ยนะครับมันก็คงจะทำให้เป็นเรียกว่าคอนเทนต์ที่ออกสู่ออนไลน์นะครับทำให้เครือข่ายของคนคนนั้นเนี่ยนะครับได้รู้จักนะครับได้มีการพูดถึงนะแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า earn media นะครับแล้วก็เป็นผลดีกับธุรกิจแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดเราคิดกันแบบง่ายๆนะครับแล้วทำยังไงให้คนรีวิวนะฮะเรามักจะเจอคำตอบง่ายๆคือว่าก็ไปจ้างรีวิวสิ ใช่ไหมนะครับหรือบางทีก็เอาของแถมเข้ามาล่อเขาไว้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณรีวิวคุณจะได้ส่วนลดอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คิดแบบนักการตลาดกันเลยทีเดียวเนาะ ก็คือเรื่องของการเอาผลประโยชน์มาแลกเปลี่ยนกับรีวิวนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจนะครับ วิธีที่คนคิดนะครับเพื่อที่จะรีวิวสักอย่างเนี่ยนะครับมันก็คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหนังสือนะครับหลายเล่มนะครับที่พยายามพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะ ถ้าจะให้คนรีวิวแบบออร์แกนิกนะแบบเขาอยากจะรีวิวจริงๆเนี่ยนะครับมันทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายเหตุผลนะ ตัวอย่างเหตุผลแรกๆที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะพอพอนึกออกได้ก็คือว่า เมื่อสินค้าเนี่ยนะครับมันเป็นกระแสนะครับหรือมันเป็นสิ่งที่กำลังถูกพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เป็นคนแรกๆที่พูดถึงสินค้าเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นคนที่ได้สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างเป็นคนที่สามารถที่จะได้ประโยชน์เรื่องของ status เรื่องของการบอกว่าเราเป็นเทรนด์อะไรว่า trendsetter นะครับหรือเป็น trend leader อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยดึงดูดให้คนจำนวนมากเนี่ยอยากรีวิวนะอยากพูดถึงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะวิ่งเป็นเป็นเป็น way นี้เนี่ยนะฮะแปลว่าธุรกิจเนี่ยก็ต้องไปพยายามสร้างนะครับทำให้สินค้าเนี่ยนะครับมันเป็น ใช่ว่าอะไรมันเป็นของเป็นของใหม่นะครับเป็นของที่ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆใช่ไหมครับและทำให้กลุ่มคนแรกๆนี่แหละนะครับจะเป็นกลุ่มคนที่แบบว่าอยากจะพูดถึงเป็นคนแรกๆอยากจะมีคอนเทนต์เป็นคนแรกๆเนี่ยนะครับได้รีวิวนั่นเองอันนี้ก็คือ เป็นเหมือนเรียกว่ากลวิธีนะฮะเป็นกลวิธีที่น่าจะใช้กันเยอะมากในปัจจุบันนะครับแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทุกวันนี้มันก็มีคนที่เป็น content creator นะจำนวนมากที่เรียกว่าพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะสอดแสวงหาของที่ยังไม่เคยถูกรีวิวของที่ยังไม่มีใครพูดถึงใช่ไหมแล้วเราจะเป็นคนแรกๆที่จะรีวิวมันนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นหลักการได้ง่ายเลยนะฮะ ทีนี้แบบที่สองคืออะไรแบบที่สองคือถ้าของนี้มันดีมากๆนะฮะของมันดีมากๆจนเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันให้ผู้อื่นเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าโดยโดยกลไกของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมนุษย์เราก็ จะมีสิ่งที่เรียกว่าอยากเผื่อแผ่คนอื่นเพราะว่า ถ้าเกิดเรามองเรามองแบบ dark หน่อยนะครับคือบอกว่าเราอยากให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดีถูกป่ะใช่ไหมครับเราก็อยากจะหาของบางอย่างที่คิดว่าถ้าเรารีวิวออกไปนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นนะมันเหมือนกับที่เราบอกเรารีวิวหนังเรารีวิวร้านอาหารที่เราคิดว่ามันอร่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะเราก็อยากให้คนอื่นได้มา ใช้ของดีๆอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งวงเล็บนะพอมีคนมาใช้ของดีเนี่ยแล้วบอกว่าเออเฮ้ยที่แกพูดเรื่องก่อนเนี่ยมันดีมากเลยนะเราก็รู้สึกว่าแหละอ่าดีใช่ไหมแปลว่าเออฉันทำสิ่งที่มีคุณค่านะครับมันก็กลับมา fulfill ตัวเราด้วยใช่ไหมครับขณะเดียวกันเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของในมุมมองของการเป็นบุญคุณกันนะฮะระหว่างคนให้กับคนรับอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นกลไกที่เกิดขึ้นในในตัวมนุษย์เราเหมือนกันนะว่าบางทีถ้าเกิดเราเจอของดีเนี่ยเราก็อยากจะพูดถึงอยากจะบอกต่อนะครับโดยเฉพาะในโลกโซเชียลไว้แหละเพื่อเรียกว่า เอ่อ มันมองได้หลายมันมองได้หลายมิตินะมันมิติที่หนึ่งคือทำให้ตัวเองกลายเป็นคนดีใช่ไหมเพราะว่าแปลว่าฉันมีของดีมาฝากพวกเธอไงใช่ไหมครับฉันมีของดีมาบอกพวกเธอไงใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเรียกว่าการทำให้ตัวเองกลายเป็นคนดีแล้วใช่ไหมครับหรือมันจะไปต่ออีกเรื่องของการเป็นเรื่องของการเป็นหนี้บุญคุณกันนะครับเรื่องบุญคุณในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นต้นอันนี้ก็เป็นแบบที่สองใช่ไหมฮะ ก็เข้าใจได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเวลาผมพูดเรื่องนี้ปุ๊บนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยบางทีมันก็มีกิเลสบางทีก็มีสิ่งที่เราความต้องการลึกๆของเราอยู่ใช่ไหมฮะนะครับ อ่ะเราไปแบบนึงนะแบบหนึ่งคือกรณีที่ฉันต้องการสร้างคอนเทนต์ฉันอยากจะเป็นคนแรกๆฉันอยากจะโชว์ status ฉันอยากจะได้แสดงความเป็น privilege อะไรบางอย่างในการที่ฉันจะได้พูดถึงมันคนแรกๆใช่ไหมครับหรือแบบที่สองก็คือการที่เอ่อเรียกว่า ทำให้ฉันตัวดูตัวตนเป็นคนดีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นแบบที่สองนะแปลว่า ขอให้สินค้าคุณดีอ่ะขอให้สินค้าคุณมีประโยชน์นะครับแล้วก็หรือช่วยทำให้ไอ้คนรีวิวเนี่ยมัน get ได้ว่าสิ่งเนี้ยมันจะไปบอกต่อยังไงนะครับที่จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนที่เขารู้จักได้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกลวิธีนะฮะทำให้คนน่ะอยากพูดต่อมากขึ้นนะครับอืม แบบที่สามคือเรื่องอะไร แบบที่สามจะเป็นเรื่องของการ เราอยากจะแสดงว่าเราเป็นคนที่รักสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ เชิดชูนะครับมีความเชื่อร่วมกับสิ่งนี้เป็นต้นกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเห็นภาพชัดมากคือเรารีวิวแบรนด์ที่เรารักเราพูดถึงแบรนด์ที่เรารักใช่ไหมฮะหรือ บางสิ่งที่เรามีความรู้สึกร่วมกับมันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามันเป็นเคสแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวธุรกิจเนี่ยจะต้องไปสร้างความเชื่อบางอย่างหรือไปการทำอะไรบางอย่างที่ การรีวิวคือการแสดงตัวตนนะการรีวิวการได้รีวิวสิ่งนี้นะครับมันคือการแสดงตัวตนบางอย่างของตัวผู้รีวิวนะ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกอ่าอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันถ้าถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆคือว่า คนบางคนก็อยากจะรีวิวของนะครับที่แสดงว่าตัวตนแล้วว่าเราเป็นคน เป็นคน techie เป็นคนที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับหรือบางคนก็อยากจะรีวิวของที่สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับได้ถูกคนอื่นมองว่าเราเป็นคน เรียกว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ เรียกว่าอะไร glam <laughs> เป็นต้นนะหรือบางคนก็อยากว่ารีวิวในสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดาในเรื่องการดูหนังอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้เราต้องเราก็ต้องเข้าใจตรรกะของการรีวิวนะว่าเอ๊ะเขารีวิวเพราะอะไรใช่ไหมครับคือไม่ใช่เขาจะรีวิวทุกอย่างในโลกหล้าใช่ไหมมันจะรีวิวเพราะเขาอยากจะพูดถึงมันโดยที่การรีวิวเนี้ยมันเป็นเครื่องมือในการสะท้อนตัวตนของเขานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าธุรกิจจะใช้จะใช้แนวจะแบบแนวจูงใจอันนี้ในการให้คนรีวิวเนี่ยก็ต้องถามบอกว่าไอ้คนคนคนที่จะมารีวิวแหละนะครับเขาเขาอยากจะ present เรื่องนี้ เพื่อสะท้อนคุณค่าเรื่องอะไรใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเราหาสิ่งที่มันเชื่อมต่อกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนอยากรีวิวนั่นเองนะครับอืม ซึ่งซึ่งสำหรับผมนะไอ้ข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือว่า ในความเป็นจริงแล้ว โลกโซเชียลเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีคือว่าเราจะเล่าเรื่องในสิ่งที่สะท้อนตัวเราเช่นเราอยากสะท้อนว่าเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือเราเป็นคนเรียกว่าชอบเรียนรู้เราเป็นคนที่ชอบครุ่นคิดอะไรก็ว่าไปเราก็จะหาของที่มันพูดถึงเรื่องอย่างเงี้ยนะครับมามาพูดถึงนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่า คนที่นะครับชอบอะไรบางอย่างก็จะรีวิวสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นและธุรกิจที่เข้าใจก็จะใช้ หาวิธีการสร้างคุณค่าที่มันเชื่อมต่อกับ คุณค่าของของที่คนพวกนี้นับถือแหละนะครับแล้วเราก็จะทำให้เขาพูดถึงได้เหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นหลักการของการทำให้คนรีวิวนั่นเองนะครับนอกจากนี้มันมีอีกเยอะมากแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเราเราลองใช้เวลานะครับลองลองถามตัวเองนะทุกวันนี้ว่าที่เรารีวิวทำคลิปอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็มีเหตุผลอื่นๆด้วยนะครับแต่ที่วันนี้เราเราหยิบมาคุยกันเนี่ยเพราะเราอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ การจ้างรีวิวเพราะเป็นอาชีพอย่างเดียวนะครับเราสามารถทำให้คนธรรมดารีวิวสินค้าได้ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าแรงจูงใจในการที่เขาจะพูดถึงสินค้านี้คืออะไรใช่ไหมฮะอยากโชว์นะครับอยากแสดงตัวตนอยากจะทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่นะครับช่วยเหลือคนอื่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องหาแรงจูงใจให้เขารีวิวนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยผมก็จะบอกกับคนที่มาปรึกษานะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะรีวิวคุณง่ายๆวันนี้เราไปกินข้าวแกงเนี่ยเราก็เราอาจจะไม่ได้อยากรีวิวมันก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ รีวิวไปทำไมนะครับรีวิวไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับยกเว้นเราจะหาเรื่องอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากพูดถึงมันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องต้องต้องให้เห็นก่อนนะครับแล้วธุรกิจเองก็ต้องไปไปคิดเรื่องนี้มา ถ้าอยากจะหวังพึ่งให้มีเกิดสิ่งที่เรียกว่า organic review เนาะ โอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เอามาพูดคุยแล้วก็ฝากกันนะครับแล้วก็จริงๆอาจจะมีประเด็นอื่นๆอีกเยอะถ้าเกิดซึ่งถ้าเกิดผมเจอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะไปเขียนเล่าอยู่ใน Facebook Page นั่นเองนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะฮะใครสนใจอยากฟังเรื่องอื่นอะไรแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับแล้วติดตามกัน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ